เลยหานาน
อืม
<laughs> ปวดหัวเลยกู panic panic
ปิกนิกอะนะ
ปิกนิก
เอาละฮะ
ชื่อญี่ปุ่นซะด้วย
นี่ สามตัวเนี่ยกูรู้เลยตัวแรกคอควาย
ชื่ออะไรชื่อชื่ออะไรวะ
ตัวท้ายยอยักษ์
ไม่นะตรงกลางต้องอ่างแน่นอน
ตรงกลางเนี่ยวอลแหวนแน่นอน
เฮ้ย
ตรงตัวตรงตัว
มึงไม่ต้องเติมวอลแหวนหรอกกูเห็นคอควายเอายักษ์มากูว่าใช่แหละใช่ไหม แอดว่ะบูทแอดไปเดี๋ยวกูตามบัชชั่น
ได้ได้
หรือว่าให้บูทบัชชั่นไหม
เดี๋ยวกูตามแอดก็ได้
เอา กูบอกให้กูบัชชั่นเลยกูตามแอดไงเอา อันนี้เวอร์ชันมันจะบางทีมันมีชิปก็ถ้ามันชิปก็มึงก็ไปบูทมันนะเปลี่ยน
ได้ได้เดี๋ยวถ้าแอดกระโดดเดี๋ยวกูไปไอ้นี่มัน
ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> จะจะรู้เรื่องไหมเนี่ยดีๆดิสติดิไอ้สัตว์ จริงจังดิ
แหม่
ตามฮิวไว้
เมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่า panic panic สติไหนไง
เปิดไปสองหัวแอด
ดีว่า ดันรถมาหน่อย
ดูเวอร์ชันดีๆนะ
ระวันหนึ่งผมดีแอบมาตัวเอง รถวิ่งผม
ไอ้แบ็กจะตายว่ะ
รีโหลดนะ
กูมุมกูไม่ถึงไอ้แบ็กด้วย ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยไอ้เฮียโยโอ้ย
อ่าตายแล้วหนึ่ง
เรียบร้อยแล้วตายไปแล้ว ด้วยการช่วยเหลืออย่างดี บัชชั่นทีมเรา
support กลับไปอยู่กันเอง
รางวัลหนึ่งรางวัลหนึ่งรางวัลหนึ่ง
โอ้โหกระสุนหมด จะแตกอยู่แล้ว
พวกบูธไอ้แบ็กตอนโดดไปน่าจะ
กูทำเหี้ยอะไร
มันดูมีอะไรอ่ะ นี่บัชชั่นมาเลยฮะ
ดีเลย
นี่ไงกระตุย โอ้โห
กูฮิวแบ็คได้อยู่ อ้าวเหี้ยไปหมดเลยสัตว์ที่หายเลยกูคนเดียวละบันไลละ
เร็วๆดิช้าว่ะเราขึ้นมากันหมดแล้ว
พวกมึงอยู่หมดนะมึงฮิวมาให้หมดนะเว้ยกูอยู่ข้างล่างดันรถอยู่
เฮ้ยพูดเหี้ยอะไรของมัน
มึงฮิวมาให้หมดกูอยู่ข้างล่างกูต้องดันรถมึงมีแค่มึงฮิวมันให้หมดมึงฮิวไว้ไม่ต้องบูทฮิวฮิวอย่างเดียวพยายามฮิวไว้อย่างเดียว
กูยังไม่โดดต่อไปก่อนต่อไป
ได้ได้ กูไม่ฮิวกูกูไม่บูทเลยกูไม่บูท
save ไว้ save ไว้
โอ้ว่าจะใช้โล่ไว้ตอนโดดซะหน่อยไอ้ที่นี่มันติดเข้ามา
บัตชันอาตีบัตชันหนึ่งหนึ่งบัตชันหนึ่งบัตชันหนึ่งไม่มีล้าง
สวย
กูดันรถอยู่ลง สวยตามไปไปที่ตามไป ดันรถอยู่จะเข้าจะเข้าจะเข้าแล้ว
เอ้ยแปลงร่างเป็นหุ่นเหรอ มาปะล่ะออกฟรีปะล่ะ นี่เออ
แม่งเท่อะแม่งแบบ
ที่รถที่รถแม็กแม็กที่ทิ้งไง
มัน
สวย
อยู่ทำไมเอ้ยเฮีย
มันตายมันตายมันตายระเบิดไปแล้ว ดันรถอยู่ คิโกะ คิโกะ ที่ไหนวะ อ้าวแล้วเข้าเว้ย
ฮีโร่เราชนะแล้วเข้าพอยต์ <laughs> มันขึ้นไปรูมาชั่น
อ้าวเอาเมอร์ซี่มา
ไอ้ไอโยจะตายแล้วหนีดีกว่าไอ้เหี้ย
อะไรกูยังอยู่
เอ้าไอสัตว์รอดได้ไงวะ
อะไร
เฮียกูอุตส่าห์ทิ้งมันไปแล้วมันว่ามันมันรอดแล้วทำไมไอ้ฝั่งนู้นมันยิงกูรัวๆเลยวะเมื่อกี้
อย่าพึ่งแม็กอย่าพึ่งกูเฮ้ยกูขอขึ้นให้กาวนะอย่าพึ่ง
ไปเลยแบ็คไปเลยไปเลยแบ็คไปเลยโยบอกลุยแล้ว
ไปอะไรกูจะเล่นของกูเอง กูจะเล่นตามใจกูเท่านั้น
ไอ้สัตว์พูดอย่างนี้ได้ยังไง มิชชั่นอยู่ข้างบนได้ไงวะเนี่ย
กูต้องโดดลงมันขึ้นหนักเลย
ใช่ กูลงมาก่อนมึงอีก เมื่อกี้กูก็อยู่กับมึง
แล้วก็ไปบอกกันในที่หาย
กูเห็นหน้าไม่อีกกูลงมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วเสียงแป๊บเดียว
มันตอนมันบูทมันอาวุธมันมีที่มือเท่ว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยหนักหนักหนักเกมหนักโอเค เอาแล้ว
หึ
รถดันรถแม็กรถ สวย
อยู่แบกอยู่
ฮีแบ็กเหมือนกันต้องพูดเมย์แบ็กเลยมัน กูฮิวทีเบสเองฮีแบ็กไว้
โอ้กูตายแล้วดีว่าตามกู กลับไปไม่ทันไม่
ตามทำไม เอาอะไรมา
ตามกูขโมยของมันมา ดีมันเปิดอติตามมาด้วย ควรจะเล่นต่อไปเพราะว่า
เล่นต่อดิจะชนะได้
เออตายแล้ว
ประคองกลับมา
อุ้มมันต้องอุ้มกลับจังหวะ
อุ้ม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 กลับมาโอ้โห
นี่ดูขวด
ประคองมันประคองมันโอ้ย
เข้ามาเข้ามา
เหี้ย
เกือบอุ้มกลับแล้วไอ้สัตว์
หนักหน่วงเหลือเกิน ยังลากกลับไป
มันว้าไปฝั่งนี้เฮ้ยไปเฮ้ยหลุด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 ไปท่านหลุด
มาชั่นแบ็กมาชั่นหลุดมาชั่นหลุดแบ็กฆ่ามัน
ไอ้ทีนู้นไม่ใช่ล้างไปไม่ใช่ล้างไปไม่ใช่ล้างไป
ริปเปอร์วาร์ปข้างบน
มีตัววะ
โอ้โหเป็นซิมทั้งนั้น มันจะแรงสองเท่าป่าวะถ้ากูบูท
แรงแน่นอน
กูฮิวอยู่นะตอนจังหวะนี้ต้องฮิวอย่างเดียวแล้วไอ้เหี้ยเลือด
ริปเปอร์จะฆ่ามึง
เอออะไรระเบิดไปแล้วแอดยิงหัวไปแล้วเอ้ยโอ้ชนะด้วยฝีมือล้วนๆฮะ
ใช่
เมื่อกี้เห็นเลยเดินตัวลอยเลย คือมุดหน้าหัวถูกมุดเข้าไปในกำแพง
เออ ฝีมืออ๋อหลุด
ฝีมือฝีมือฝีมือ
อ่ะเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
อืม
ผิดหวังไงสิ
เข้าแก๊ปเข้าแก๊ป
โอ
อืม้ คอมดับแน่เลยดูอย่างสภาพแล้ว
<laughs> โอ้
โอ้ยิบหายแล้ว defense ไอ้เหี้ยกูว่าเราดันมานะ
ก็นี่ในใจเหมือนเหมือนแบบยังไงชื่นชมตัวเองโอ้ยเราเก่งไงอ๋อเยี่ยมันหลุดนี่หว่าลืมไป โอ้ เอาไงดีวะเนี่ย เอาเมล่ามากันเกนจิให้มันไหมเผื่อมันเล่นเกนจิ มึงคิดว่าขวัญจะเล่นเกนจิไหม
ไม่มีหรอก ไม่ไม่กดเลยตายที่แล้วอะไม่น่ามีหรอก
เดี๋ยวแป๊บปีมาโหแต่จะฮิวแบ็คทันไหม
จะเล่นตัวอะไรดี
เหมยอ่ะเหมยเหรอโอ้โหมันกว้างไปอ่ะถ้าพอยสองค่อยกดก็ยังไอ้นี่อยู่
ใช่ มัน มันต้องไปอยู่ตรงช่องตรงนั้นอ่ะ
ช่องเออข้างหน้าเลยอ่ะตรงรถเลยอะสะพานอ่ะไม่ให้ไม่ให้รถออกจากใต้สะพานอ่ะ
เออ เนี่ยตรงช่องเนี้ยตรงช่องเนี้ย
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยไม่ไม่ใช่สะพานมันสะพานเราอ่ะ
เออเนี่ย เนี่ยต้องอยู่ตรงช่องเนี้ย
Is where I say it is.
เหมยถึงจะเล่นได้ตรงช่องเนี้ย
แต่แต่ว่า ตัวบินตัวกระโดดอะไรมันถ้ามันเลือกมามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไอ้มัน มันปีนมันกระโดดมันข้ามมาหมดอ่ะ
ที่กูกับไอ้เหี้ยยังไม่ตายเลยนะ มีเหี้ยไอ้เหี้ยดีเพสนี่ตายไปหกละ
ฮะ
กูตายไปตัวหนึ่ง
หกตัว นี่กูแทงกูยังสองเองนะ
เออหกตัวนะ
นั่น ไอโยมันหิวไม่ดีไงตายเลย
ใช่เสียดายจริงๆ
เดี๋ยวได้ อืม
เอ้า
เรียบร้อย
<laughs> ที่เจ็ด
อยู่ได้อยู่พออยู่ได้อยู่อยู่ได้อยู่ปะ
กูก็ฮิวอยู่ โอ้กูก็ฮิวอยู่เมื่อกี้มาตายคาเส้นเลย เอ้า มันไปไหนอะแอดเดินไปไหนอะ
เอ๊ะเอาประตัดได้ปะ
โอ้ย
ลึกไปว่ะ แอดลงไปทำเหี้ยข้างล่าง
ขวาน
ไม่ขึ้นมาสักทีเพราะขึ้นมาแล้วสู้ไม่ได้เหรอ ยิงมาเลยโย
ทอง
ยิงมันโอ้โห
วิโด
โดดยิงหัวกู
กูบอกเลย
มันโดดยิงหัวกูไอ้เหี้ย
ห้องกูว่าแล้ววิโดไอ้เหี้ย
ผมเตือนคุณแล้ว
กูเตือนมึงแล้วสั่งให้กูไปยิงมันไอ้ที่หาย ไปดูวีโดยิงไอ้เหี้ยนั่นเลยไม่มองเลย
มันไม่โดนวีโดยิงด้วยนะน่ะไอ้เหี้ย
โอ้แทงมันวิ่งไล่มาว่ะ
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะมัน ดี พี เอส เราสู้ไม่ได้
มันไม่ไม่ไม่มีใครยิงแทงว่ะแบ็คยาก ปล่อยแทงฟรีเลยอะทีมเราอะ
เปลี่ยนตัวอีกแล้ว
ต้องอุดข้างบนเลยมันเล่น ดี พี เอส อะ
ดี พี เอส ยิงสู้ไม่ได้ก็หนักแล้วนะ
มันเล่นแอดอะแต่ว่าวีโดมยิงหัวแอดล่วงเลยอะทีเดียวอะ
มารีบมารีบมา แม็กเห็นปะ สวยเพื่อน
ทั้งหลังทั้งหลังบนหัวมึงอะมันโดดติดมึงเลยอะ
ไม่จริงกูแต่เอ้ย
นี่ไงเรียบร้อยไปแล้วโยกูยิงไปแล้วตัวปัญหาของเราอะ
โอ้โหหลับ
กูหามุมฮิวไปแบ็กก่อน วีโดตายไปนะ
ดูละ
โอ้ยโยไอ้เหี้ยเออ
โอ
โอ้ยแบ็คพุ่งไปตายเลยไอ้เหี้ย
้ เอาซัมบามาทำ
สวย
อืมไอสัตว์
ไอ้นั่นเปลี่ยนตัว
สวย
นี่ไอโยยิงไปสวยยิงเรียบ ระวังวีโดนะเอ้ยมันเอาวีโดออกเป็นบัชชั่น สวย
อยู่ได้ปะ
ไม่ได้
เดี๋ยวกูยืนตรงนี้รอแบ็คแบ็คมามาตรงกูได้ปะมากูมากู
กำลังไป
เต็มเลยข้างบนเต็มเลยข้างบนเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยสามตัวขั้นต่ำ
จอยสองนัดบัชชั่นสองนัดจอยสองนัดบัชชั่นสองนัด ไอโยไอเหี้ย กูฮิวมึงอยู่
โดดขึ้นมายืนแบ็ค
สวยแบ็คแดนตี้ฮิว ฮิวอยู่ฮิวอยู่ไอแบ็คอยู่
เอ้าโอ้โหของ
จอยจอยติดอยู่ในรูจอยติดอยู่ในรู
มีกี่เนี่ย
โอ
ไม่ทัน
้
เอามาทำไมซัมบา
ไม่มีน้ำตา
โอ้โหมันยิงกูอะกูฮิวมึงยากอะ
โธ่เอามาตายอยู่นู่นไอ้เหี้ยแม็กแม็กคิวกูแบ็ค
กูฮิวมึงอยู่เนี่ย ฮิวไอ้แบ็คโอ้โหแอนตี้อะไอ้เหี้ยแม่ง
อันนี้ฮิว
เออ สัตว์เอ้ย กูต้องเล่นคินิโกะนะเอามาล้างไอ้แบ็คไอ้แบ็คโดนแอนตี้ฮิวบ่อยมาก
โอเคโอเค มึงเห็นละ อ้าวดีเอสไอ้เหี้ย
ซัมบามาทำไม
เห็นปะกูบอกแล้วชื่อมันเนี่ยควย <laughs> ชื่อมันเนี่ยควย
กูเริ่มเชื่อขึ้นมาจริงๆแล้วนะ
กูบอกแล้ว
ตอนแรกกูไม่เชื่อแล้วตอนแรกกูเริ่มเชื่อแล้ว
ไอ้เหี้ย
แทงอยู่บนหัวนะ
จะโดดลงมาจามหัวกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ง
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยมันบัตชั่นมันโอ้โหไอสัตว์กูไม่มีเวลาล้างนะกูเอามาตาช่วยตัวเองไปเมื่อกี้โอ้โห
ไม่มี
โอ้ทำฮิวนะ
มันคือ
ไม่มีใครทำอะไรวะ
ไม่มีใครทำอะไรยิงมันบัตชั่นเลยอ่ะไอ้เหี้ยทีมเรายังอยู่ครบเลยนะเว้ย้
โอ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
ซัมบาแฮกเกอร์ยิงมันดิ
เออแม่ง
จังหวะมันฟรีอ่ะ
มานามานะ
เหี้ยหลุด
เล่นตัวดีๆเฮ้ยแม่ง
กูชัน มันปล่อยว่ะช่างฟรีเหลือเกินว่ะ
เอ้ยแปลกมากเลยนะปกติเล่นบัตชั่นนี้ต้องโดนก่อนเลยนะไอ้เหี้ยเป้าใหญ่อะ
ไม่มีโอ้
โอ้โอ้มันไม่ทันแม่งฝั่งหนูมันยิงห้าพันเองดูบัชชั่นมายิงกดแทงอ่ะไอ้เหี้ยมึงก็แค่เอามากดแทงอ่ะมึงจะหายตัวไปยืนทำเหี้ยอะไรไม่งั้นอ่ะมึงก็ต้องฆ่าซับได้อ่ะกูพูดงี้เลยมึงก็ต้องฆ่าซับมันได้อ่ะ
ไม่ทัน
ทำที่อะไรไม่ได้เลย
เออ
กระโปกหมา
เนี่ยแล้วมึงก็เปลี่ยนตอนเนี้ย
โอ้ย
เราพยายามไม่ให้แบ็คเล่นยาก
มันมาลุมเลย
กูบอกเลยนะแอดฟรีนะเว้ยหมื่นห้าแต่มันไม่ปิดสกอร์อ่ะ
I like your mask.
คือมันยิงอ่ะหมื่นห้าแต่มันไม่ปิดสกอร์
I like your mask, dude.
ยี่สิบสี่ตัวนี่เยอะสุดอะแต่ว่าไอ้เหี้ยไม่พอหรอหรือว่าไอ้เหี้ยนั่นมันถ่วงเกินไป
ถ่วงเกิน
ถ่วงเกิน
ก็กูเล่นไม่ได้มันก็เลยโดนดันเรื่อยๆมันไม่มีใครหยุดรถได้นอกจากแทงแล้วอ่ะ
แม่ง ไอ้เหี้ย
Where I'm from, the foxes fight back.
เฮียนั่นก็ไม่ยิงบัตชั่น
ถ่วง คือมันเป็นแอดอะเข้าใจเลยเหมือนมีมันยิงเยอะอะไม่แปลกเพราะมันมันต้องยิงทุกคนน่ะเพราะไอ้เหี้ยนั้นมันไม่ยิงเลยอะ
ยิงทุกคนเพราะยิงตัดไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยฝั่งนู้น
ไอ้มันไม่ได้ตัวที่ reload ไวไงมันยิงปุ๊บกระสุนหมดกระสุนหมดอะอารมณ์นั้นเลยกูรู้เลยมันอารมณ์นั้น
ฝั่งนู้นมันทำ damage น้อยอ่ะดูห้าพันเองอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั้นไม่ทำอะไรเลยไง
ไอ้วีโดอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัส
ออกจอ
เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ตัวจริงโอ้โหเหมือนเดิมเหมือนกัน
วันนี้
แล้วนี่ฮิวบัชชั่น
จังก็ควีนนะหัว
โอ้ยพวกนี้ยิงกูฟรีเลยมึงทำอะไรกันเนี่ย
ยิงด้วยดูวัชชั่นอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่แอบแค่มุมเนี้ย
ไอ้เหี้ยมุมแค่นี้เดียวอ่ะไอ้เหี้ยดูเดี๋ยวไอ้เหี้ย
อันนี้ฮิวบัชชั่นนะ
โอ้ดูกระโดดดูบัชชั่นตายไปหาไปแล้วกระโดดขึ้นไปมุมนั้นทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้โอ้ตายทุกคนเลยอ่ะกูไอ้เหี้ยอ่า
ฮิวแบ็ค อันนี้มาใช่อีกแล้วกูฮิวสามอันที่ฮิวสามรอบสามรอบนะเว้ยสามรอบนะเว้ยที่กู anti heal มันอะ
เออฮิวเออฮิวสามรอบแม่ง ไอ้เหี้ย
ตอนมันแปลงร่างพวกกู anti heal สามรอบเลยแม่งยัง แม่งยังไม่ตาย
โอ้มัน ยิงยากเลย
เอาดิ
อืมล้าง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 อมตะหน่อยเฮ้ยล้าง
เออ โอ้ยตายเลย
เออ ตายวัชชันนะตายไปเนี่ยเออยังยัง
ไม่ต้องไม่ต้องกู
บัตรกันอยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลังดูที่ข้างหลัง
ระวังระวัง โอ้โหกูต้องฮิวไอ้แบ็กอะ
ฟรีที่หน้ากูฟรีหน้ากู
โอ้ แม่งไอ้เหี้ยมันมาอยู่ข้างหลังได้ไงเนี่ย้
โอ มันมาชุบมาที่ชุบ
เออ
โอ
เออ ไอ้สัตว์
้
เออ
บ๊อบอยู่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  ต้องติดรถนะ
เฮ้ยแอดมึงยิงมันดิโอ้โหแอดตายไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห
โอ้
เออเออ
โหเลือดไม่ลดเลยอะมันท่านอะ
เออ
กระจอกจัง
โหไม่รู้จะเล่นยังไงเลย
เออ ท้อแท้เลย
เนี่ยฝั่งนู้นแก้เกมเป็นก็จบเลยที่ทีมกูทำอะไรก็ไม่ได้แล้ว
ท้อแท้เลย
บุกไม่ได้อะยิง อืม
เออ ทำอะไรได้แล้วเนี่ย อืมเออ
มันทำแบบตัดตัดคนไม่ได้อะตัดก่อนไม่ได้อะกูแปลกใจมากไอ้เหี้ย เออมันจะเล่น
นี่
ตัวลุยก็ไม่ได้
มันต้องฟรีดิวะบัตชั่นไปยิง
คือไอ้แบ็คโดนลุมยิงโผล่ไปเออฟรีมันฟรีไปมันฟรีแต่มันยิงไม่ได้อ่ะ
ฟรีเว้ยมันต้องฟรีเว้ย
เพราะว่ามุมกูเห็นเลยบัชชั่นออกมายืนทางซ้ายโล่งๆอ่ะไอ้เหี้ย แต่ว่าไอ้เหี้ยน่าเสือกกระโดดขึ้นไปข้างบนอ่ะแล้วมันเป็นมุมอับอ่ะสังกะสีบังอ่ะฮิวมันไม่ได้อ่ะ
But also,
แม่ง
avoid their bullets.
รถไม่เข้าพอยต์เลยซ้ำแต่เอ้ย
เออ
คือกูจะช่วยไอ้แบ็คอยู่อะแต่ว่าฮิวไม่ทันจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยฮิวอยู่อ่ะมัน โดนบัชชั่นยิงบวกท็อปจอนนะ
มาเป็นภาระแท้ๆเหี้ย ฆ่าไม่ได้ศึกบาดเจ็บให้ต้องหินไปฮิวอีก
วิดีโอปะ
น่าจะมีอ่ะมันเล่นได้อ่ะอืม
โอ้ยิงผมด้วย
เหมยอ่ะน้องเหมยมาเล่นโอ้โหไอ้เหี้ย
กูอยู่กับมึงแบ็ค
วีโดนะยืนยิงอ่ะเออล่วงมาแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
หายไม่ตายหายตาย
เออโห มึงลงไปข้างล่างอ่ะไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างบนอยู่ดีๆแม่งลงไปข้างล่าง
กดแก้
เออกำแพงกำแพง อีโดยืนอยู่ตรงมุมอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยยิงกูไปนัดนึงตัวไอ้เหี้ยติดไอโยหลบมุมวิดีโอเหมือนกันเอออยู่ในมาตาไว้ก่อนนะฮิวอยู่ยังมีฮิวอยู่ลองวิดีโอนะมุมนั้นอ่ะโอ้โหทีอย่างนี้อยู่ข้างบนไอสัตว์กูส้นตีนแท้
กูขึ้นให้
วิดีโอหัวทีนึงโอ้ยเหี้ยกูเจ็บถอยมานะแบ็คถ้ามึงตายจบเลย
อืมแบ็คห้ามตายเลยเว้ยมึงห้ามตายเด็ดขาดใครมันตายได้หมดอ่ะถ้าถ้าห้ามให้ไอ้เหี้ยแบ็คตาย
มันวิ่งตามมึงไปเรื่อยๆเลยโอ้ยเหี้ยมัน
มีเตียแบ็ค
ไม่มีห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยมันไอ้นี่โอ้โหมึงตั้งใจนะสามสิบวิ
ถ้ามึงมีแปลว่าฝั่งนู้นมีไหม
มันคินิโกะใช้คู่นะกูไอ้เหี้ยมันกำแพง
วิโดวิโด
เฮ้ยเอาน้ำแข็งข้างหลังมันล้วงข้างหลังโอ้ยเฮ้ยควีนมันจะตายสวยควีนมันตายก่อน
เมอร์ซี่ตาย
อุ้ยว้าเหมยอยู่ข้างล่างโยใต้ตีนมึงอ่ะโอ้โหตอนแรกมา
สิบวิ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 
สิบวิ ยี่สิบวิ
แบ็คกันบ้างอย่าให้ตาย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไอสัตว์นี่มารับ
เทเซอร์เทเซอร์เทเซอร์
โอ้โหบ๊อบสวยปะวะ
ไกลไปเปล่าวะ
ผมไม่มีคนมารับเลยเชื่อโอ้แม่งเฮ้ยแทงมันตายสวยแทงมันตายสวยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยเออหมดโอ้ทีมคิวได้ยินคำนี้ก็เอ้ยโอ้โหไอสัตว์
ได้อยู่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  โอ้
เกือบ
เกือบแล้ว
เฮ้ยเล่นซับที่จะทำ damage จะทำแม่งกันนะ
เหนื่อยชิบหาย เหนื่อยชิบหายสัตว์
โอ้
กระจอกเบอร์นั้นเลยอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยสองหมื่นอ่ะสองหมื่นสองอ่ะดีเอสคนหนึ่งไอ้เหี้ยนี่หมื่นสี่
แม่งวัดเลยอะแทงใครตายก่อนจบเลย
อืม
อืมครับ
ไม่ตี
แฮกไววี
นี่แฮกแฮก